สวัสดีครับเพื่อนๆวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับหลักการทำงานแบบง่ายๆ ของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว อาร์ ซี ดี ที่ใช้หลักการทำงานแบบ Voltage Dependent VD และ Voltage Independent VI กันครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ
เรามาทบทวนกันนิดนึงก่อนไหมครับว่าเจ้า อาร์ ซี ดี หรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเนี่ย หลักๆ แล้วมันทำงานยังไงนะ
ได้เลยครับ อาร์ ซี ดี เนี่ยนะครับหลักๆก็คือคอยเช็คว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้า กับกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกผ่านสายไลน์และสาย neutral เนี่ยมันเท่ากันหรือไม่ ถ้าไม่เท่ากันนะครับเกินค่าที่เบรกเกอร์ตั้งไว้ ซึ่งก็หมายถึงมีกระแสไฟฟ้ารั่วออกไปที่อื่น เช่นอาจจะไหลผ่านตัวคนลงดิน เบรกเกอร์ก็จะรู้ทันทีครับและสั่งตัดวงจรครับ
อ๋อ หลักการคือจับส่วนต่างของกระแสไฟนี่เอง
ใช่เลยครับ หลักๆเลยก็คือเพื่อใช้ตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว เพื่อป้องกันอันตรายถึงชีวิตครับ โดยเฉพาะวงจรที่มีความเสี่ยงนะครับ เช่นวงจรเครื่องทำน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่น วงจรต้อนรับไฟฟ้า วงจรต้อนรับไฟฟ้าที่ติดตั้งในห้องน้ำ ห้องครัว เตารับที่ติดตั้งบนเคาน์เตอร์ครัว วงจรไฟฟ้าภายนอกเป็นต้นครับโดยมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าของวสทนะครับ ก็จะให้ติดตั้งควบคู่กับสายดินด้วยครับ
โอเคครับ แล้ว อาร์ ซี ดี นี่มันก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ ผมเห็นมีทั้ง RCCB ที่กันแค่ไฟรั่วอย่างเดียว กับอีกแบบคือ RCBO อันนี้จะรวมกันทั้งไฟรั่ว ไฟเกิน ไฟช็อตไว้ในตัวเดียวเลย
ถูกต้องครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเรื่อง type ที่เราต้องดูเพิ่มด้วยนะครับ เช่น Type เอ ซี Type A หรือ Type B ครับ
Type นี่สำคัญยังไงนะครับ
คือสมัยนี้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มักจะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ประกอบอยู่ด้วยครับ มันอาจจะสร้างกระแสไฟฟ้ารั่วที่มีส่วนประกอบเป็นไฟ ดี ซี ออกมาได้ ซึ่ง Type เอ ซี แบบเดิมๆนะครับ ก็อาจจะตรวจจับไฟรั่วแบบนี้ไม่ดีพอ Type A ก็เลยตอบโจทย์ตรงจุดนี้ครับซึ่งบ้านสมัยใหม่นะครับควรเริ่มจาก Type A เป็นพื้นฐานครับ ส่วน Type B นะครับก็จะ Advance ขึ้นไปอีกสำหรับ อี วี Charger และ Solar Inverter ครับ
เข้าใจครับ แสดงว่าเลือก Type ให้ถูกนี่สำคัญมาก แต่หัวข้อหลักที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่อง VD กับ VI ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องความแตกต่างของ อาร์ ซี ดี ที่ใช้หลักการทำงานแบบ Voltage Dependent VD กับแบบ Voltage Independent VI ครับ
ครับครับ VD กับ VI เออมันต่างกันยังไงครับ ถ้าแบบเข้าใจง่าย ๆ เลย
อธิบายแบบง่ายๆนะครับ แบบ VD เนี่ยจะต้องอาศัยไฟจากระบบครับ คือจะต้องมีแรงดันไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ โวลต์ มาเลี้ยงให้กับแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างในตัวมันครับ มันถึงจะทำงานได้ แต่ถ้าบังเอิญว่าเกิดแรงดันไฟฟ้าตก หรือสาย neutral ที่ให้เบรกเกอร์ อาร์ ซี ดี นั้นเกิดหลุดหลวม หรือขาด ตัวแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ใน อาร์ ซี ดี ก็จะไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าจะไม่ครบวงจร ส่งผลทำให้หากเราเกิดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว อาร์ ซี ดี นั้นก็จะไม่ทำงาน และไม่สามารถสั่งตัดวงจรได้ครับ
อ้าว อย่างนั้นก็อันตรายสิครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นพอดี
ใช่ครับ เรามาลองดูวิดีโอที่ผมทำการทดสอบเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO ลูกย่อยหนึ่งโพแบบหางหนู โดยผมจำลองให้สาย neutral ของ RCBO นั้นขาดครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับ แผงวงจรใน RCBO นั้นจะไม่ทำงานครับ แล้วถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นนิ้วมือของคนที่เกิดไปสัมผัสโดนกับสายไฟฟ้าตัวนำที่ชำรุดอยู่ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ RCBO ที่ใช้หลักการทำงานแบบ VD ก็จะไม่ได้ตัดวงจรนะครับ ดังนั้นปัจจุบันผู้ผลิตนะครับ ก็จะมีผลิต RCBO หนึ่ง พี แบบสองสาย เพื่อช่วยให้การป้องกันกรณีที่สาย neutral ของ RCBO นั้นเกิดหลุดได้ โดยสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะต่อสายไปยัง ground bar ครับ ทีนี้นะครับ เรามาลองดู อาร์ ซี ดี ที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะไม่พึ่งไฟเลี้ยงจากระบบในการสั่งตัดวงจรครับ
อ้าว แล้วมันทำงานยังไงครับ
อาร์ ซี ดี แบบ VI นะครับ จะอาศัยฟลักซ์ของแม่เหล็กไฟฟ้าครับ พอเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะแตกต่างกัน อาร์ ซี ดี แบบ VI นะครับ จะทำงานโดยอาศัยฟลักซ์ของแม่เหล็กของกระแสไฟฟ้าที่รั่ว ที่เกินค่าที่กำหนด มาหักล้างกับฟลักซ์ของแม่เหล็กถาวรที่ติดตั้งอยู่ในเบรกเกอร์ อาร์ ซี ดี อาร์ ซี ดี แบบ VI นะครับ ก็จะอาศัยพลังงานตรงนี้มาสั่งตัดวงจรครับ ดังนั้นในสถานการณ์ที่เกิดไฟรั่วนะครับ และแรงดันไฟฟ้าตก หรือสาย neutral ของ อาร์ ซี ดี นั้นมีปัญหาเกิดหลุดหลวมหรือขาด ที่อาจเกิดขึ้นพร้อมกันในเวลาเดียวกัน อาร์ ซี ดี แบบ VI นะครับ ก็ยังสามารถทำงานได้อย่างน่าเชื่อถือมากกว่าครับ ยกตัวอย่างในวิดีโอการทดสอบนี้นะครับ โดยการตัดสาย neutral ที่จ่ายให้ RCBO แบบ VI แล้วถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นนิ้วมือของคน ที่เกิดไปสัมผัสโดนสายไฟฟ้าตัวนำที่ชำรุดอยู่ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ RCBO ที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI ก็ยังสามารถตัดวงจรได้ครับ
อืม ฟังดูแล้ว VI นี่ดูปลอดภัยกว่าชัดเจนเลยนะครับ
โดยหลักการในสภาวะที่ระบบไฟไม่ปกตินะครับ ใช่ครับ VI ปลอดภัยกว่าครับ
แล้วอย่างนี้เราควรจะเลือกใช้ยังไงดีครับ หรือว่าควรติด VI ทั้งบ้านไปเลย
จริงๆ อยู่ที่ความเสี่ยงและงบประมาณนะครับ ลองพิจารณาแบบนี้ดูนะครับ ถ้าวงจรไฟฟ้าปกติทั่วไปในบ้าน ที่ระบบไฟค่อนข้างเสถียรดีอยู่แล้ว ก็อาจจะใช้เมนเป็น VI ก็ได้ครับ หรือวงจรย่อยนะครับ ใช้งานเป็น VD ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น RCCB RCBO ก็ตามเพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายครับ แต่สำหรับจุดที่มีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับ เช่นวงจรในห้องน้ำ วงจรของเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้แนะนำเป็น VI ครับ เพราะจุดพวกนี้นะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยโดยตรง ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราต้องมั่นใจจริงๆครับว่ามันสามารถตัดวงจรได้อย่างแน่นอนในทุกสถานการณ์ครับ
แล้วถ้าบ้านไหนมีพวกอินเวอร์เตอร์เยอะๆ หรือติด อี วี Charger โซลาร์เซลล์ล่ะครับ
อันนี้แนะนำเลยครับ ควรเลือกใช้ อาร์ ซี ดี แบบ VI Type B ครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ
ครับ แล้วถ้าเป็นอาคารใหญ่ ๆ หรือโรงงานล่ะครับ ที่ระบบไฟอาจจะซับซ้อนหรือไม่นิ่งเท่าบ้าน
งานประเภทนี้แนะนำให้ใช้แบบ VI เช่นกันนะครับ จะให้ความมั่นใจได้มากกว่าครับ การดูว่า อาร์ ซี ดี เป็น VD หรือ VI นะครับ เราสามารถสอบถามทางผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายโดยตรงได้ หรือดูจาก Spec Sheet Data Sheet ของผู้ผลิตก็ได้ครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ ราคาของ VI นั้นก็จะแพงกว่า VD เล็กน้อยครับ
เข้าใจครับ ก็สมเหตุสมผลกับความสามารถที่เพิ่มขึ้น
สรุปง่ายๆก็คือ อาร์ ซี ดี ทุกตัวไม่ว่าจะเป็น RCCB RCBO ในสภาวะปกติไม่ว่าจะเป็น VD หรือ VI ถ้าระบบไฟฟ้าดีนะครับ มันก็จะทำงานได้ตามปกติตามมาตรฐานของมันครับ แต่ตัว VI นะครับจะให้ความมั่นใจที่เหนือกว่าตรงที่ถ้าระบบไฟฟ้าที่ผิดปกติ หรือเกิดปัญหาขึ้นมา การลงทุนเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานในพื้นที่ที่มีจุดเสี่ยง ในระบบที่มีความซับซ้อน อันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับการเลือกให้ถูกประเภท Type A Type B การเลือกให้ถูกชนิดแบบ VD หรือ VI ให้เหมาะสมกับจุดที่ติดตั้งและประเภทของโหลดที่ใช้งาน นี่คือหัวใจสำคัญของการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูดเลยครับ
ชัดเจนเลยครับ ข้อมูลเป็นประโยชน์มาก ๆ เลย
ยินดีมากๆเลยครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท อีตัน อิเล็กทริก ประเทศไทยจำกัด ที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์อีตันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามและสั่งสินค้าได้จากรายละเอียดตัวแทนจำหน่าย ที่ผมวางไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะครับ